นี่คือ attacker สี่ตัว ถ้าจะเป็นต้องยืนนี่ถ้ามีบอลก็อาจจะออกนี่ตัวนี้อาจจะออกตัวนี้เข้าแทนก็ได้แล้วแต่หรือว่าไอ้เขาหรือว่าจัสตินก็ได้สลับ สลับ
So we'll put this search on hold. I've got faith, but we'll never know. Do Give up or let go. This is the city of lost hope. So I put this search on hold. I've got faith, but I'll never know. Do you give up or let go? This is the city of lost hope. This is the city we've lost.
ครับเดี๋ยวอ่าอ่ารู้สึกไงบ้างครับที่ได้ย้ายมาอยู่ PHITSANULOK เอฟซีของเราครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีชาวพิษณุโลกทุกคนนะครับ ก็ยินดีครับยินดีมากครับที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ใน จังหวัดพิษณุโลกก็มาเห็นบรรยากาศวันเสาร์ที่ผ่านมาครับก็เห็นคนกองเชียร์แฟนคลับเข้ามาหนาตาหนาแน่นเต็มสนามก็ ก็น่าน่าอยู่ครับ
โลกนี้ตอนนี้วางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับ
สำหรับเป้าหมายนะครับผมก็คิดว่าที่ย้ายมาก็เพื่อจะมาช่วยทีมพิษณุโลกขึ้นดิวิชั่นหนึ่งให้ได้ครับผมก็เล่นเต็มที่ครับก็ฝากถึงแฟนบอลทุกคนนะครับก็ผมมานี่ก็เพื่อจะมาช่วยทีมพิษณุโลกขึ้นดีหนึ่งให้ได้แน่นอนครับผม
ครับผมมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ